สวัสดีครับเพื่อนๆครับNew Balance 370 ไปใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มเกินราคา ถ้าใครยังไม่ต้องการฟังนะครับ ก็เอาแค่นี้ก่อนเลย ไปซื้อซะแค่นั้นเลย New Balance 370 เป็นซีรีส์ใหม่ที่เข้ามาในประเทศไทยเมื่อประมาณเดือนมกรานี้เองนะครับ ปีนี้เลย 2025 ก็ในราคา 4,500 บาทนะครับ ที่ JD Sport ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เนาะ วัสดุของเขาเนี่ยในราคาเกรด 4,500 เนี่ยดีมากๆอยู่แล้วนะครับในของระดับเอเชียนะครับเขามี 2 สีนะสีครีมกับสีเทาอย่างนี้เนาะส่วนตัวเนี้ยนะครับตัวหนังกลับของเขาเป็นหนังกลับแบบขนยาวนะครับ เนื้อดีเลยนะครับ นุ่มเลยแหละนะแล้วก็ตัวผ้าตาข่ายก็เป็นผ้าตาข่ายแบบตาถี่นะ แต่ระบายอากาศดีมากบอกเลยดีมากนะครับ แล้วก็ข้างในเนี่ย มันถี่กว่าตัวผ้าตาข่ายแบบตาห่างแบบของพวก 530 อะไรอย่างนั้นนะ แต่ตัวนี้ระบายอากาศได้ดีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แหมเซอร์ไพรส์เลยนะ แล้วก็ช่องระบายอากาศมันมีจนถึงตรงนี้เลยนะนี่แถวนี้ใช่หมดนะ นี่นะครับ ลิ้นของเขาลิ้นของเขาเป็นแบบบาง มันก็เลยให้ความรู้สึกเบาๆโปร่งๆนะครับ ตัว upper ของเขาเนี่ยใส่โอบกระชับดีมากนุ่มเลยนะครับ ผ้าข้างในดีมากนะ มาที่ midsole นะครับ midsole เป็นแบบ EVA ธรรมดานะครับ เท่าที่ดูเนี่ย ตรงที่เป็นสีเทาๆเขาแค่ทำสีนะ แต่ว่าเป็นตัวของEVA ปกติเลยนะครับ แต่ในส่วนของที่พิเศษขึ้นมาน่าจะเป็นตัวพื้นของเขาอย่างเงี้ยนะครับ คือพื้นของเขาเนี่ยมันเป็นพื้นหนึบและนุ่มนะครับ มีการให้ตัวเนี่ยมันทำให้เดินดี เดินดีเลยนะครับ ข้างใน insole เขาเป็นแบบ 574 นะครับนะใส่แล้วเป็นยังไงต้องบอกว่าคือเซอร์ไพรส์มาก เป็นรองเท้าราคา 4,500 ที่ผมไม่ได้เจอมานานมากแล้วนะ น่าจะเป็นปีแล้ว นี่คือราคา rate 4,500 ที่ทำให้ผม ชอบมากๆ มันนุ่ม มันหนึบกำลังดี คือมันได้ความนุ่มอะความหนึบอาจจะไม่ได้มากมาย แต่มันออกใน feel นุ่ม ใส่นุ่ม ใส่เบา แต่ก็ไม่ถึงกับ firm อะเป็นความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ใส่เดินทั้งวันได้ดีเลยนะครับ ดีมากๆด้วยนะครับ ข้อ จุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งคือพื้นเนี่ยมันหนาช่วงนี้นะครับ พอลงพื้นนะจึ๊บอย่างนี้นะ มันไม่กระแทกส้นนะ พอมันหนาแล้วมันไม่กระแทกส้นนะครับ แล้วก็มันทำให้แบบสูงขึ้นด้วยนะ เพราะฉะนั้น ไปตามหาได้เลยนะครับสำหรับ New Balance 370 แนะนำมากๆ ตัวต้องเก็บสำหรับปี 2025 นี้ตัวแรกเลยครับ